สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเนื้อหานะคะ ครั้งนี้เราจะมาคุยกันเรื่องบทที่ 16 ค่ะ ว่าด้วยเรื่องการตัดสินใจอย่างง่ายหรือ making simple decisions คือเราอยากรู้ว่า agent เนี่ยค่ะหรือตัวกระทำการเนี่ยจะตัดสินใจยังไงให้มันดู มีเหตุผลที่สุดเวลาที่ผลลัพธ์มันไม่แน่นอน เพื่อให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้โดยเฉลี่ยนะคะ
ครับผม ซึ่งแนวคิดนี้ก็จะต่างจาก agent ที่เราเคยคุยกันก่อนหน้านี้ที่เป็นแบบ goal based นะครับ
อ๋อ ที่มองแค่ว่าถึงเป้าหมายหรือไม่ถึงเป้าหมายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนั้นมันจะมองแค่ดีหรือไม่ดีไปเลย แต่ agent แบบที่เราจะคุยวันนี้เนี่ย คือใช้ทฤษฎีการตัดสินใจ มันจะมีค่าที่เรียกว่าอรรถประโยชน์หรือ utility ครับ
Utility ก็คือค่าบอกความพอใจ
ประมาณนั้นครับ เป็นค่าต่อเนื่องที่บอกว่าสถานะนี้ดีแค่ไหน พอใจแค่ไหนทำให้เราเปรียบเทียบได้แม้จะไม่มีอันดีที่สุดก็ตาม
อือหือ แล้วหัวใจหลักของวันนี้ก็คือ MEU ที่ว่า Maximization of Expected Utility ที่ส่วนแรก 16.1 เลยนะคะ การรวมความเชื่อกับความต้องการภายใต้ความไม่แน่นอน
ครับ ก็คือ agent ต้องเลือกการกระทำใช่ไหมครับ แต่ปัญหาคือมันอาจจะไม่แน่ใจว่าตอนนี้ตัวเองอยู่ในสถานะไหนกันแน่ หรือทำไปแล้วเนี่ยผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไง
อ่าฮะ มันมีความไม่แน่นอนอยู่
ใช่ครับ ความไม่แน่นอนเต็มไปหมด
แล้วทีนี้เราจะวัดได้ยังไงคะว่า ผลลัพธ์แต่ละอย่างเราพอใจกับมันแค่ไหน
เราก็เลยต้องมีสิ่งที่เรียกว่าฟังก์ชันอรรถประโยชน์ครับ หรือ US ที่ให้ค่าเป็นตัวเลขแทนความพอใจต่อสถานะ S นั้น
อ๋อ แต่ว่าผลลัพธ์มันไม่แน่นอนนี่คะ จะใช้ US ตรงๆ ได้เหรอ
ๆ นั่นแหละครับประเด็น เพราะมันไม่แน่นอน เราเลยต้องคำนวณสิ่งที่เรียกว่าอรรถประโยชน์คาดหมาย หรือ expected utility EUAE
EUAE
ครับ คือค่าคาดหมายของ utility ที่ได้จากการกระทำ A เมื่อเรามีข้อมูลหรือหลักฐาน E อยู่ มันก็คือค่าเฉลี่ยของ utility ของผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดนั่นแหละครับ แต่ต้องถ่วงน้ำหนักด้วยความน่าจะเป็นที่ผลลัพธ์นั้นๆ จะเกิดขึ้นด้วย
อ๋อ เหมือนคิดเผื่อทุกทางที่เป็นไปได้แล้วดูค่าเฉลี่ยความพอใจ
ใช่เลยครับ และหลักการ MEU ที่เราพูดถึงตอนต้น มันก็บอกง่ายๆเลยว่า agent ที่มีเหตุผลน่ะ ควรจะเลือกการกระทำที่ให้ค่า EU ABE นี้สูงสุดเสมอ
ฟังดูเป็นหลักการที่ดีนะคะ แต่มันใช้ได้จริงแค่ไหนคะ ในทางปฏิบัติ
คำถามดีครับ คือหลักการ MEU เนี่ย มันให้กรอบที่ชัดเจนมากนะ ว่าทำสิ่งที่ถูกต้องคืออะไร แต่มันก็ไม่ได้แก้ปัญหา AI ได้ทั้งหมดหรอกครับ
ค่ะ ยังไงคะ
เพราะการจะใช้ได้จริงเนี่ย เราต้องประเมินความน่าจะเป็นของสถานะต่างๆ ได้แม่นยำ ซึ่งมันต้องอาศัยการรับรู้ การเรียนรู้ การอนุมานอะไรพวกนี้เยอะแยะไปหมดเลย
อือฮึ
แล้วก็ การหาค่า utility จริงๆนะครับ โดยเฉพาะ utility ของมนุษย์เนี่ย โห ยากมากเลยครับ บางทีagent ก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจริง ๆ แล้วเราชอบอะไร ไม่ชอบอะไรแค่ไหน
งั้นมันก็เหมือนเป็นเป้าหมายที่ยากจะไปถึง
ก็อาจจะมองอย่างนั้นได้ครับ แต่ MEU มันก็ยังเป็นรากฐานที่สำคัญมาก ๆ นะครับ มันเชื่อมโยงโดยตรงกับตัววัดประสิทธิภาพ หรือ performance measure ที่เราอยากให้agent ทำได้ดีที่สุดนั่นแหละครับ agent ที่ทำตาม MEU โดยใช้ utility function ที่สอดคล้องกับ performance measure เนี่ย โดยเฉลี่ยแล้วจะมีประสิทธิภาพสูงสุดในระยะยาวครับ มันเป็นเหมือนดาวเหนือให้เรามุ่งไป
เข้าใจแล้วค่ะ เป็นกรอบแนวคิดสำคัญ ทีนี้มันก็นำมาสู่คำถามในหัวข้อ 16.2 เลยค่ะ ว่าทำไมต้อง maximize ค่าเฉลี่ย utility ล่ะคะ มีวิธีคิดแบบอื่นที่สมเหตุสมผลไหม สัจพจน์เหมือนเป็นกฎพื้นฐานเหรอคะ
ใช่ครับ เป็นเหมือนข้อจำกัดพื้นฐานเกี่ยวกับความชอบหรือ preferences ที่agent ที่มีเหตุผลเนี่ย ควรจะต้องมีคุณสมบัติเหล่านี้มีอยู่ 6 ข้อหลักๆ ครับ
ค่ะ ข้อแรกคืออะไรคะ
ข้อแรกการจัดลำดับได้ orderability ครับ ง่ายๆเลยคือไม่ว่าเอาอะไรมาเทียบกัน 2 อย่าง A กับ B เนี่ย agent ต้องบอกได้เสมอว่าชอบ A มากกว่า B หรือชอบ B มากกว่า A หรือว่าชอบเท่าๆกัน ตัดสินใจไม่ได้ไม่ได้ครับ
อ๋อ ต้องเปรียบเทียบได้เสมอ
ครับผม ข้อ 2 การถ่ายทอด transitivity อันนี้ก็ตรงไปตรงมา ถ้าชอบ A มากกว่า B แล้วก็ชอบ B มากกว่า C ก็ต้องชอบ A มากกว่า C ด้วย
อันนี้สำคัญยังไงคะ ดูเหมือนเป็นเรื่องปกตินะคะ
สำคัญมากครับ เพราะถ้าไม่มีคุณสมบัตินี้agent อาจจะตัดสินใจวน loop ได้ แบบว่ายอมแลก A เอา B แล้วก็ยอมแลก B เอา C แล้วก็ดันยอมแลก C กลับไปเอา A ที่ด้อยกว่าเดิมวนไปเรื่อยๆ เสียหายอย่างเดียวเลยครับ ที่เขาเรียกว่า money pump นะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ การตัดสินใจที่ไม่สมเหตุสมผลในระยะยาว แล้วข้อ 3 ล่ะคะ
ข้อ 3 ความต่อเนื่องครับ ข้อนี้อาจจะฟังดูนามธรรมนิดหน่อยนะครับ แต่สำคัญมากในการที่เราจะวัดค่า utility เป็นตัวเลขได้
ค่ะ ลองอธิบายหน่อยค่ะ
สมมุติเราชอบ A มากที่สุด รองลงมาคือ B แล้วก็ไม่ชอบ C ที่สุด ข้อนี้บอกว่ามันจะต้องมีจุดสมดุลอยู่จุดหนึ่งครับ คือต้องมีค่าความน่าจะเป็น P ค่าหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกไม่ต่างกันเลย ระหว่างการได้ B แบบแน่นอน กับการเสี่ยงโชคลอตเตอรี่ที่มีโอกาส P จะได้ A ของดีสุด และมีโอกาส1ลบ P ที่จะได้ C ของแย่สุด
อืม ต้องมีจุดที่เราเฉยๆ ระหว่างของกลางๆที่แน่นอนกับการเสี่ยงระหว่างของดีสุดกับแย่สุด
ประมาณนั้นเลยครับ มันต้องมีจุดสมดุลนั้นอยู่ ซึ่งทำให้เราเทียบค่าความพอใจได้
โอเคค่ะ แล้วข้อ 4
ข้อ 4 การทดแทนกันได้ครับ ถ้าเราชอบ A กับ B เท่ากันเป๊ะๆเลยนะ ไม่รู้สึกต่างกันเลย เราก็ควรจะสามารถสลับ A กับ B ในลอตเตอรี่ที่ซับซ้อนกว่าได้ โดยที่ไม่ทำให้ความชอบโดยรวมของเราเปลี่ยนไป
ก็คือถ้า A กับ B มันดีเท่ากันในความรู้สึกเรา มันก็ควรจะแทนที่กันได้ในทุกสถานการณ์
ใช่ครับ ในมุมของการตัดสินใจนะ แล้วก็ข้อ 5 ความเป็น monotone อันนี้ก็ชัดเจน ถ้าเราชอบ A มากกว่า B การเสี่ยงโชคหรือลอตเตอรี่ที่ให้โอกาสได้ A สูงกว่าอีกอันหนึ่ง ก็ต้องเป็นลอตเตอรี่ที่เราชอบมากกว่า
Make sense ค่ะ โอกาสได้ของดีเยอะกว่าก็ต้องชอบมากกว่า
ครับ และข้อสุดท้ายข้อ 6 การแยกส่วนประกอบได้ครับ อันนี้เกี่ยวกับลอตเตอรี่ที่มันซับซ้อนมากๆ แบบมีหลายชั้น ข้อนี้บอกว่าเราสามารถใช้กฎความน่าจะเป็นพื้นฐาน มาลดรูปลอตเตอรี่ที่ซับซ้อนนั้นให้ง่ายลงได้ โดยที่ความชอบของเราไม่ควรจะเปลี่ยนไป
โห มี 6 ข้อเลยนะคะ
ครับผม ซึ่งสัจพจน์ทั้ง 6 ข้อนี้แหละครับ ที่เป็นเหมือนเสาหลัก และมันนำไปสู่ข้อสรุปที่สำคัญมากๆ 2 ข้อจากงานของฟอนนอยมันกับมอร์เกนสเติร์น
ค่ะ ข้อสรุปว่าอะไรบ้างคะ
ข้อแรกเลยคือ การมีอยู่ของฟังก์ชันอรรถประโยชน์ครับ ถ้าความชอบของ agent มันสอดคล้องกับสัจพจน์ทั้ง 6 ข้อนี้เมื่อกี้ มันจะต้องมีฟังก์ชัน u ที่ให้ค่าเป็นตัวเลขสะท้อนความชอบนั้นๆ ได้เสมอ
อ๋อ คือถ้าเรามีเหตุผลตาม 6 ข้อนี้ มันการันตีเลยว่าต้องมีฟังก์ชัน utility
ใช่ครับ และข้อ 2 คือ อรรถประโยชน์คาดหมายของการเสี่ยงโชค หรือ utility ของลอตเตอรี่ใด ๆ เนี่ย มันจะเท่ากับผลรวมของความน่าจะเป็นของแต่ละผลลัพธ์ คูณกับ utility ของผลลัพธ์นั้น
ก็คือตรงกับที่เราคุยกันเรื่อง EUA ตอนแรกเลย
ๆ ถูกต้องครับ ผลลัพธ์ 2 ข้อนี้มันสำคัญมาก เพราะมันเหมือนเป็นการพิสูจน์ทางคณิตศาสตร์เลยว่า การเลือกทำตามหลักการ MEU หรือการเลือกสิ่งที่ให้ expected utility สูงสุดเนี่ย เป็นวิธีเดียวที่เอเจนต์จะประพฤติตัวได้สอดคล้องกับระบบความชอบที่มีเหตุผล ตามสัจพจน์ทั้ง 6 ข้อนี้ครับ
สุดยอดเลยค่ะ มันมีเหตุผลรองรับแน่นหนามาก
ครับผม แล้วก็มีเกร็ดอีกนิดหน่อยคือ ฟังก์ชัน utility เนี่ย มันไม่ได้มีหน้าตาตายตัวแบบเดียวนะครับ เราสามารถแปลงค่ามันได้ด้วยสมการเส้นตรงแบบบวก เช่น เปลี่ยนหน่วยอุณหภูมิจากเซลเซียสเป็นฟาเรนไฮต์อะไรแบบนี้ การตัดสินใจของเอเจนต์ก็จะไม่เปลี่ยนไปเลยครับ
อ๋อ เพราะลำดับความชอบมันยังเหมือนเดิมแค่ตัวเลขเปลี่ยนไปตามสเกล
ใช่ครับผม
สรุปแล้วนะคะ การเจาะลึกวันนี้เราก็ได้เห็นหัวใจของการตัดสินใจอย่างมีเหตุผลภายใต้ความไม่แน่นอน ก็คือการมุ่งหาอรรถประโยชน์คาดหมายสูงสุดหรือ MEU แล้วก็ได้เข้าใจสัจพจน์ 6 ข้อที่เป็นรากฐานทำให้แนวคิดเรื่อง utility กับ MEU เนี่ยมันมีเหตุผลรองรับที่แข็งแรงมากๆ
ใช่เลยครับ และมันก็ทิ้งประเด็นที่น่าสนใจให้เราคิดต่อด้วยนะครับ คือ ถึงแม้เราจะมีทฤษฎีที่สวยงามแบบนี้แล้ว แต่ในโลกแห่งความเป็นจริง โดยเฉพาะกับมนุษย์เราเนี่ย การจะหาค่า utility function ที่มันใช่จริง ๆ เนี่ย มันยากมากเลยครับ
ค่ะ ความชอบคนเรามันซับซ้อน
ใช่ครับ มันอาจจะไม่คงที่เปลี่ยนไปตามอารมณ์ ตามบริบท หรือบางทีก็ขัดแย้งกันเองด้วยซ้ำคำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วเราจะสร้าง agent ที่มันสามารถทำงานร่วมกับความชอบที่มันซับซ้อน ไม่แน่นอน หรืออาจจะไม่สอดคล้องกับสัจพจน์เป๊ะๆแบบนี้ได้อย่างไง
เป็นคำถามที่ท้าทายมาก ๆ เลยค่ะ
ครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นหัวข้อที่เราอาจจะได้มาสำรวจกันต่อในครั้งหน้าๆครับ